Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
สวัสดีครับพี่ลำเพลินมาร้องเพลงถ้าเราได้เจอกันอีกเป็นเพื่อนหน่อยครับพี่ ขอบคุณครับคิดถึงพี่ลำเพลินเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพี่ลำเพลินเจอกันแอสกาล่าที่ไม่มีปายปายไปด้วยครับ
เรื่องของ ก่อนสิมาเป็นคู่จิ้นนะครับก่อนที่จะเป็นคู่จิ้นนุกปายจนถึงทุกวันนี้ให้แฟนๆได้ชื่นชมนะครับ ก็สองคนนี้ ซุมื้อนี้ผมก็ยังคิดว่าเขาแบบเป็นน้องผมคือเก่านะครับผมไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับสำหรับผมแต่เขาเป็นน้องผมไม่ว่าเขาจะอยู่ใน สถานะอะไรหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขนาดไหนผมก็ยังมองว่าเขา เป็นเด็กนะครับเป็นเด็กในสายตาผมอยู่ครับก็ หลากหลายเรื่องราวที่มันผ่านเข้ามาครับนุกเคยไปนอนอยู่บ้านผม ไปกินข้าวไปเล่นไปเที่ยวเล่นเตะบอลนำกันนะครับนุกส่วนปายครับเคยไปเป็นคนที่แบบ เคยติดตามผมไป เปิดเศร้าเพลงนะครับผมทุกวันนี้ผมก็ยังคิดถึงน้องอยู่นะครับถึงไม่ได้เจอกันก็ ยินดีนะครับ กับทุกความสำเร็จของ ทั้งปายแล้วก็นุกนะครับผมแล้วก็ พี่ๆศิลปินน้องๆที่อยู่สิงห์มิวสิกนะครับผมทุกคนก็ สู้กันมาอย่างเต็มที่นะครับ สู้กันมาแบบ จากที่ไม่มีอะไรเลยเริ่มจากศูนย์นะครับ เคยแบบ
ตอนนั้น
แถวมหาลัยด้วย
เด็กอายุ18 19นี่
เฮ้ย โอ้ย18 19เลยเหรอ
เดินมานี่พี่ลำเพลินคะพี่ลำเพลินขาเดินมานี่พี่ลำเพลินคะพี่ลำเพลินขาเดินมานี่พี่ลำเพลินคะพี่ลำเพลินขา